สวัสดีครับก็อยู่กับผมนายโอโรคุโตะซังนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ ทหาร ถือบั้งไฟพญานาค นะครับก็อยู่ใน จะเรียกอะไรสมรภูมิรบแบบ heavy นะ นี่ก็อยู่ในดง พวกทหาร ฝ่ายสีแดงนะผมฝ่ายสีน้ำเงินนะครับโอ้ต้องเดินย่องๆครับอันตรายจริงๆแบบนี้นะครับ มีใครไหม ไม่มีครับวิ่งสิครับ อาจจะโดนสอยก่อนนะผมเพราะผมไม่ค่อยเห็นทางเห็นใครเลย ไป หนักหลังมากครับเดินได้ช้านะครับ วิ่งไม่ค่อยได้ครับ แบกบั้งบาซูก้าอยู่ เปิดประตูครับ เฮ้ยเจอใครไหมไม่เจอ ว่างั้นนะครับ ไปต่อมีใครไหม นี่วิ่งแล้วนะเนี่ยครับ ไม่สามารถวิ่งเร็วได้ แม่ไม่เห็นเจอใครเลย เสียงจิ้งหรีดร้องโหยหวน เสียงนกจุก ร้องกังวลเกี่ยวอะไรวะ ไม่เห็นมีใครเลย โอ้ อยู่ไหนหมดวะ เดี๋ยว เจอสอยดอกเดียวตายเลย ไปวิ่งวิ่งวิ่ง เปิดประตูซะหน่อยดิ เปิดทางนั้นแม่งออกทางนี้โอ้ชนหน้ากูเลย นี่น่าจะเป็นสุสานครับ <laughs> ใครดูก็รู้ว่าเป็นสุสานโอ้ตาย เห็นใครผมนี่ไม่เป็นมิตรนะครับยิงทิ้งเลยนะเนี่ยแต่ยังไม่เห็นใครเลยตอนนี้ เปิดประตู Open door เนี่ย yeah มีใครไหมอยู่ทางนี้นี่ ทำไมไม่เห็นใครเลย เงียบอะ นี่หอบแทบตายแล้วเนี่ย ไอ้หนักบั้งบาซูก้าเนี่ยนะห่ามึง เดี๋ยวขอดู น่าจะเดินมาทางนี้นะ ไปเราอะ เดี๋ยวก็ต้องเจอสักคนให้เราได้เก็บ ไม่งั้นมันก็เก็บเราก่อน เดินบอกให้เดินก็เดิน ก็มันมีเสียงไก่ เสียงนกเสียงเป็ดนะ โอ้ยไม่เห็นใครเลย ต้องเดินอ้อมมาเผื่อเจอมันนี่สอยเราดอกเดียวอาจตายเลย เห็นใครไหม โอ้เหนื่อย ปวดเล็บละ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ผมไม่ใช่ครับกำแพงครับเห็นไหวๆ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ลองเงาเงาว่าวิววิวสยิวกิ้วกิ้วกิ้ว <laughs> ก็คือว่ามันไม่มีอะไรให้เราได้เก็บอะไรกันเลยไม่เห็นใครเลย ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป เกี่ยวอะไรกัน เห็นใครไหม ยืนดีกว่าให้ปวดหลังว่ะ เดี๋ยวเห็นใครสักคน มึงออกไหม มึงมายิงกูก็ได้กูยืนมึงยิงเนี่ยดีกว่ากูไม่เห็นใครเนี่ยฮะ สาม ลดน้ำหนัก30ผ่านไม่ได้ ป้ายบอกทางแบบนี้ก็มีด้วยโอ้ทหาร ส่งทหารแบบนี้มาโอ้ ไอ้นี่หอบจะตายห่าแต่หงเลยยังไม่เห็นห่าอะไร สำหรับเกมนี้ก็เกม Arma 3 นะครับ <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่นุกน่านนะ นี่เปิดประตูเฉยๆ เปิดทำไม ไม่เห็นใครสักคน ที่จริงใจกับเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ใช่อีกแล้ว นี่มันงูนี่เนาะ ฉันต้องฆ่าทิ้งเพราะเดี๋ยวมันฉกฉัน บาปชิบหายไม่เจอใครยิงงูแทนโอ้ มันต้องมีละ เฮ้ย ไม่เห็นวะ อันนี้อยู่ตรงไหนในหมู่บ้าน โอ้เดินกลับมาทางนี้ดีกว่า เหนื่อยว่ะ ต่อให้รักกันเท่าไรต่อให้ใจเราสองใจ มีคำว่ารักข้างใน มากมาย จะรักมันไม่พอก็อยากขอให้เข้าใจใจ ในสิ่งที่ฉันต้องพังลงไป เจ้าช่วยฉันเถอะที่รักเสียงมงเสียงมามันก็เห่า แล้วก็เสียงไก่มันก็โห่ ถ้าเราจะหนีและตามกันไป ยกโชว์ที่ฉันร้องท่อนเดิมทำไมเนี่ย ฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่เจอใครเลย